มาในช่วงแหลงสักหิ้ดวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีเรื่องที่น่าภูมิใจนะคะอืมแต่ว่าอีเป็นเรื่องไรนั้นไปติดตามได้ในช่วงแหลงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
ค่ะ อะไรนะ อืม แรงสะกิดสะกิดขาวค่ะ
แรงสคิด สกิดข่าว เป็นปลื้มมาเลเซียเขาสนใจนโยบายกัญชาทางการแพทย์ของไทย พร้อมยกไทยให้เป็นต้นแบบ แล้วก็เตรียมมาศึกษารายงานเชิงนโยบายและก็กฎหมายจ้า เป็นปลื้มแต่หัวเช้า เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทย หลังวงการแพทย์นี่นะเขาเอากัญชากัญชง แล้วก็พืชกระท่อมเข้ามาเป็นส่วนในการรักษาผู้ป่วยทำให้ตอนนี้ก็เป็นเทรัวจากทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศมาเลเซียที่เขายกให้ไทยนี่นะเป็นต้นแบบในการผลักดันเชิงนโยบายได้สำเร็จ เพื่อใช้ประโยชน์จากทั้งกัญชากัญชง แล้วก็พืชกระท่อม โดยเฉพาะในส่วนของพืชกระท่อมนั้นเนี่ยนะที่มาเลเซียเขามีการใช้กันมาก แต่ว่ายังถือเป็นสารเสพติดแล้วก็ผิดกฎหมายอยู่ซึ่งเขาก็เห็นตรงกับประเทศไทยว่า กัญชา กัญชง แล้วก็พืชกระท่อม เป็นพืชที่ให้ประโยชน์มากว่าโทษ หากกำหนดแนวทางการใช้อย่างรัดกุมและก็เหมาะสม ส่วนประเทศไทยเราเนี่ยนะเขาก็ได้กำหนดแผนงานตามแนวนโยบาย กฎหมาย และก็แนวทางอย่างชัดเจน เพื่อดูแลไม่ให้เกิดการใช้ผิดวัตถุประสงค์และจ้า ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาเลเซียเนี่ยนะเขาก็วางแผนอีเอาคณะเดินทาง มาศึกษาแรงงานเกี่ยวกับการผลักดันเชิงนโยบายในประเทศไทย ซึ่งไทยเราเนี่ยนะก็มีความพร้อมให้การต้อนรับ แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎหมาย นี่แหละจ้าวันนี้ก็เป็นเรื่องที่น้องเศร้าหนุ่ยเอามาบอกให้ทุกคนได้เห็นว่าประเทศไทยเรามีเรื่องดีๆ แล้วก็น่าภูมิใจเยอะนะจ๊ะ บ๊ายบาย